เราจะมารีวิวหมูยอกันนะครับว่าหมูยออุบลร้านไหนอร่อยที่สุดนะครับผมโอ้โห ไม่อยากจะบอกนะครับว่าลำดับที่หนึ่งเนี่ยได้แก่ร้าน อัดหรือยังอัดแล้วสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับคุณฮิปและนี่คือช่องไปกับฮิปมากับฮิปนะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวหมูยอกันนะครับว่าหมูยออุบลร้านไหนอร่อยที่สุดนะครับผมมา นี่นะครับจากการที่ผมได้ไปซื้อหมูยอมานะครับหมูยอเมืองอุบลนะ มา4ร้านเด็ด4ร้านดังนะครับที่เขาว่ากันว่าอร่อยของเมืองอุบลนะครับก็จะมีหมูยอตองหนึ่งหมูยอดาวทองหมูยอปออุบลร้านสุดท้ายจะเป็นหมูยอแม่ฮายนะครับเพื่อเป็นความยุติธรรมนะครับเราจะเอาหมูยอใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็เขียนฉลากว่าหมูยอเนี่ยมันเป็นของร้านไหนนะครับแล้วเราก็จะกินอันไหนแล้วเราก็จะให้คะแนนว่าอันไหนอร่อยที่สุด โอ้โหยายมาแล้ว เดี๋ยวมอสจะให้ยายทำการสลับจานให้มอสได้ปิดตา ยายสลับเรียง
อ้าว ชิม
โอเค เดี๋ยวเปิดตาชิมเลยนะ เริ่มจากอันแรกก่อนเนาะ จานเนี่ยเนื้อสัมผัสมันจะละเอียดละเอียด อร่อยดี
อ่ะ
เดี๋ยวลองอันต่อมาเลย สองอันนี้คล้ายๆกันเลยว่ะแต่ว่า มันจะต่างกันนิดนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่แบบเหมือนของเด็กเลยสีมันแบบสีจุดๆ มาแล้วมาถึงอันสุดท้ายกันแล้วนะ นี่ เพราะว่ามอสเจออันที่อร่อยที่สุดละมอสชอบอันนี้ เพราะเนื้อมันแน่นแล้วมันก็หนึบดีกลิ่นมันก็คือกลิ่นนะมันเหมือนกันหมดแหละมันจะต่างกันที่ความเนื้อแน่นความหนึบของมันมันจะต่างกันตรงนี้แล้วก็แบบพวก texture นิดๆหน่อยๆแต่ว่า มอสกินมามอสรู้สึกว่าจานเนี้ยโดนที่สุด ยกให้เป็นอันดับหนึ่งก่อน รองลงมาก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เลยเดี๋ยวให้ยายลองชิมต่อ ให้ยายเรียงลำดับยายว่าอันไหนอร่อยที่สุด
ที่สองที่สามที่สี่
คือเรียงเหมือนมอสเลยดูเฉลยกันเลยดีกว่า เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เดี๋ยวเราชิมกันเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จัดลำดับไว้เรียบร้อยแล้วเรา นี่เรียงโดยผมนะครับแล้วก็บังเอิญว่าตรงกับคุณยายพอดีเลยเดี๋ยวเราจะมาดูเฉลยกันเลยนะครับว่าแต่ละลำดับเนี่ยเป็นของร้านไหนบ้างนะครับไปคุณยายเปิดเลยโอ้โห ไม่อยากจะบอกนะครับว่าลำดับที่1เนี่ยได้แก่ร้านแม่ไฮนะครับหมูยอแม่ไฮอุบลนะครับคือต้องบอกก่อนว่ารสชาติของมันเนี่ยกลมกล่อมพอดีเนาะมีความหวานปนความนัวนัวรสชาติมันนัวแล้วก็ความหนึบของหมูยอของร้านเนี่ยมันดีกว่าร้านทุกร้านที่เราชิมมา3ใน3จานนี้นะ ยกให้เป็นอันดับ1ไปนะครับหมูยอแม่ไฮนะครับต่อมาครับอันดับ2นะครับแล้วก็จะเป็นดาวทองนะครับดาวทองต่อมาครับอันดับ3ของเรานะครับเป็นจานนี้ได้แก่ตองหนึ่งนะครับตองหนึ่งตัวนี้ได้อันดับ3ไปนะครับโอเคครับต่อมาครับลำดับที่4นะครับของเราร้านปออุบลนะครับคือต้องบอกก่อนว่าหมูยอแต่ละร้านเนี่ยในเมืองอุบลเนี่ยมันก็จะเป็นรสชาติที่แตกต่างกันไปนะครับของแต่ละร้านของแต่ละสูตร4จานเนี่ยที่เรามากินแล้วก็แบบมาจัดลำดับให้ดูเนี่ยคือมันก็เป็นความชอบส่วนตัวของเรามันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนความชอบในรสชาติของแต่ละคนนะครับอย่างถ้าผมเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่อายุที่10หน่อยก็จะเป็นแบบชอบแบบรสที่มันจะมีแบบ มีพริกไทยมีอะไรหน่อยแบบ มีกลิ่นชอบกลิ่นน่ะถ้าเทียบกับลำดับตัวสุดท้ายนะครับมันก็จะเป็นแบบ จะมีพริกไทยน้อยหน่อยนะครับแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนเด็กน่าจะกินง่ายเนาะถึงได้บอกไว้ว่าลำดับเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ได้สำคัญหรอกครับเพราะว่าความชอบในอาหารของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันไปนะครับก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าใครชอบยังไงนะครับอยากที่จะฝากอุดหนุนนะครับของในพื้นที่เนาะเพราะว่าหมูยอเนี่ยมันถือว่าเป็นของผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ของเราเนาะยายเนาะถูกไหมผลิตภัณฑ์ในพื้นที่เมืองอุบลเนาะ
ซื้อเป็นของฝากของอะไร
ใช่มันเป็นของฝากจากเมืองอุบลอะไรอย่างนี้ด้วยใครที่แบบมาเมืองอุบลแล้วไม่รู้จะเอาของกลับไปฝากเพื่อนที่จังหวัดตัวเองยังไงนะครับก็เนี่ยก็ซื้อหมูยอนี่นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหมูยอเมืองอุบลนะครับว่าหมูยอเมืองอุบลร้านไหนอร่อยที่สุดนะครับผมโสนเฮมแล้วก็คุณยายมี AKA ไหม ขอลาไปก่อนนะครับไว้มาพบกันใหม่นะครับว่าผมจะมารีวิวอะไรให้ดูอีกนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ เด็กค่ะ